ผมขอใช้ว่าสวยจัด
สวย
clean สะอาดมินิมอลมากๆ 3ต้นต้นเท่านั้น
ทั้งสวยทั้งหล่อ
คุณก็จะได้รถเกียร์ออโต้บวก 4 ดีเซลทรงคลาสสิกตากลม
สีก็สวย
ไฟท้ายเล็กไปครอบครอง สวัสดีครับ ผมดอนนะจากดีพรรณรัตน์1999 ครับ
พันนะคะจากดีพลับ1999ค่ะ
คือผมไม่คิดว่าผมจะได้กลับมาขายรถสไตล์นี้ที่สภาพดีแบบนี้ ไม่ต้องพูดถึงนะว่าสภาพแย่กว่านี้เนี่ยยังมีคนขายไหม บางครั้งเป็นซากเขายังไม่ขายเลย บางครั้งเนี่ยได้มาเป็นเกียร์ธรรมดา ได้มาเป็นเครื่องเบนซิน แต่นี่รวมทุกอย่างรวมความที่สุดของจักรวาลนี้
อันนี้ยังขับได้แล้วก็สภาพดีด้วย
ขับได้สภาพดี
ลูกค้ามา turn กับ 190e ของเรา
190e ตัวพิเศษของเราไปด้วย
สีเขายังสวยเลยเป็นสีฟ้ามันแบบ
สีฟ้าแถม two-tone ด้วย
เรามาดูสภาพเขาก่อนเลยไหม
ฟ้าเทา ไฟหน้าเนี่ยยิ่งตัวนี้เขาเล่นเลย ไฟหน้ากลม
ใสกิ้งไม่มีเหลือเลยไม่ต้องไปขัดเพิ่มอีกแล้ว
ยิ่งกว่านั้นคือมีแหลมแหลมโผล่มา บางคนเขาดูแม้กระทั่งถึงว่าเฮ้ยไฟแบบนี้ต้องเป็นตัว
detail ต่างๆ
นอกตัวนู้นตัวนี้เลยนะ กระจังหน้าไม่มีตำหนิโลโก้มิตซูเนี่ยยังเป๊ะอยู่เลยเห็นปะแล้วซี่ๆทุกอย่างครบหมดเลย
โครเมียมเงาวิงทุกคน
โครเมียมเงาวิ้งถูกต้อง
แล้วก็กันชนต่างๆคือเดิมๆเลย
เขาเรียกว่าของแต่งยุคโบราณ เดี๋ยวไปเห็นกันชนหลังจะอึ้งเพราะแม่งแข็งแรงมาก
yes
แล้วก็เนี่ย อันนี้คือจากรถอย่างที่น้องพันธ์บอกจากรถติดรถมาเลย
เดิมๆมากจริงๆไม่ได้มีการเพิ่งมาเปลี่ยนใหม่คือเดิมๆของเขาเลยยังมีร่องรอยการใช้งานเดิมๆอยู่เลย
แบบนี้เลย แล้วฝากระโปรงนูนๆขึ้นมาเนี่ย หลายคนรู้ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่คันนี้เป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ทุกคน
ชื่อเท่มาก
คือมันดีมาก ถ้าเกิดคันนี้ขายแล้วเนี่ย ยังไงก็ไม่มีอีกแล้วแน่นอน ไม่มี
อาจจะยากเลย
ทางที่เราจะโชคดีแบบหลาย ๆ เดือนช่วงนี้ที่มีแต่รถหายากเข้ามา ไม่มีทาง
อาจจะอีกในรอบ1 หรือ 2 ปีเลยทีเดียวถ้าใครสนใจก็รีบมาจับรีบมาจองกันดีกว่า
ใช่ มาดูอีกอันหนึ่งล้อแม็กเดิมไม่พอเนี่ยเป็นรูๆถ้าสมัยนี้แพงมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นโครเมียมเงาวิ้งด้วย
แต่อันนี้เดิมๆติดมากับรถเลย
ใช่ พวกสายออฟโรดชอบเอาไปใส่แล้วยกสูงกัน น้องมุกเข้าป่าบ่อยเคยเห็นไหมล้อแม็กก็ต้องเป็นรูๆแบบนี้ แล้วก็ยกสูงใส่ยางหนาๆ
ใช่แล้วทรงโป่งเขาก็สวยทุกคนเดิมๆเลยเนี่ย
ถูกต้องเดิมแบบนี้เลยโป่งมาอย่างนี้เลย
ไม่ได้มีการทำสีเลยทุกคนเดิมๆ
โลโก้อย่างที่น้องพันธ์บอกอยู่ครบไฟมุม
ไฟมุมไม่มีแตกหัก
นะ แล้วก็สน็อกเกิลอันนี้เขาแต่งแต่เขาไม่ได้ไปลุยน้ำแต่เขาอยากใส่เพราะว่ามันสวยมันดูครบดี
พอแต่งแล้วมันดูเท่ขึ้นมันดูลุยดูแบบใส่เข้าป่านี้
ถูกต้อง
กระจกข้างค่ะโครเมียมเงาวิ้งเลย
เป็นไง ดูเป็นความปาเจโร่ยุคก่อนนะ
มันคือความวินเทจที่แท้จริงแท้ทรูบันไดข้างเนี่ยเหมือนแทบจะไม่เหยียบไม่มีรอยเกอะกังในการแบบไปลุยอะไรมาแล้วไปเหยียบอะสะอาดมาก
เผลอๆรถวิ่งแค่ในเมือง
ใช่
แต่แต่งไว้เพื่อความสุขเพื่ออะไรวะเพื่อไปบิ๊กซีไปเดอะมอลล์ไปสยามแค่นั้นเลย
ก็เป็นความสุขของเขา
ถูกต้องแบบ
ไปดูข้างใน
ข้างในมาดูแผงประตูก่อน
อู้
อันนี้เดิมเลยนะพันน่าจะยังไม่เกิดพันกับมุกยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิดเลย
ดู
เดิมๆสติกเกอร์เดิมๆ
เป็นแบบหมุนด้วยนะครับ
ฟิล์มติดมาให้แล้ว
สติกเกอร์อันนี้ไม่ได้ปริ้นมาใหม่นะ ติดมาอยู่แล้ว
เดิมๆของเขาเลย
เนี่ย สวยมาก แล้วก็ดูพวงมาลัยเขาลายสามก้าน
ปกติทรงเนี้ยจะต้องมีฝุ่น
หรือมีความฉีกขาด
เลอะไปหมดแล้วอ่ะใช่
ไม่มี
อันนี้คือเดิมๆเลย
ดูดิปุ่มเห็นปะอยู่ครบหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญดูเกียร์ออโต้บวกเกียร์ four
ปกติคือแบบเกียร์อะไรธรรมดา
แค่เกียร์ธรรมดาก็แพงมากแล้ว
ใช่
เกียร์ธรรมดาบวกเกียร์ four แพงมากแล้ว แต่นี่เกียร์ออโต้บวกเกียร์ four ที่พี่รู้สึกว่าขายถูกเกิน3ต้นเองเบาะเนี่ยเอาไปทำให้ใหม่ มีตำหนิแค่เนี้ย
นิดเดียว
แต่พี่พันธ์เขาอยากให้เนี้ยบเพราะว่ารถเขามาสวยอยู่แล้วไง ไม่ได้ให้แบบนี้ไป แต่มีตำหนิแค่นี้นิดเดียวเองนะครับ
ใช่ใช่ นิดเดียว
ที่จริงเรามีรูปอยู่
เดี๋ยวแปะรูปไป
เดี๋ยวแปะรูปแล้วก็สติกเกอร์เห็นปะสติกเกอร์เดิม
พลาสติกไม่มีแตกหักเลย
พลาสติกตรงนี้เหมือนกันไม่มีแตกหัก ครับ
โอเค
โอเคนะเดี๋ยวไปดูข้างหลัง นี่
ทรงสวยมากท้ายไม่มีห้อย
แต่แผงประตูตรงนี้พี่ให้ 100% เลยนะ
เนียบมาก แทบไม่อยากเชื่อว่าเป็นรถปี 92 ของคน
ไม่มีเปื้อน
ที่เขียบุรี
เพราะอย่างที่บอก เขาแต่งรถคันนี้เพื่อไปไหนเดอะมอลล์เซ็นทรัลลาดพร้าวสยาม
เพื่ออยู่ในกรุงเทพ
ใช่แล้วเบาะหลังไม่มีคนนั่งเพราะเขาขับคนเดียวเพราะบ้านมีรถหลายคันนักสะสมดีมากๆเลยแม้กระทั่งพรม อะไรก็
คมสะอาดมาก
สะอาดมากรถทรงดี ไม่ต้องพูดเยอะเลยคันนี้แต่ผมอยากพูดเพราะให้มันเห็นคุณค่าอันนี้อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะ เนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยรถจะหมดเสน่ห์นะมุกพันเนี่ยดูพวกเนี้ยสำคัญมากนะใช่ถูกต้อง
มาดูมี texture มากขึ้น yes ไฟท้าย
ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งแม่งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในอย่างก็ออกป้ายแดงนะครับแล้วก็มากับรถแบบนี้เลย
แล้วก็กันชนเดิมๆของจริง มีรอยจากการใช้งาน เนี่ย
กันชนเนี่ยจากยุคการแต่งแบบนั้นเลยนะ
นี่ก็คือบันไดขึ้นไปข้างบน
ปีนขึ้นมาเก็บถูกต้องเขาแต่งเพื่อความสุขอย่างเดียวแล้วที่สำคัญมากเป็นสิ่งที่เราจะต้องพูดแน่ถ้าเป็นเราเพราะว่ามันเกี่ยวกับความเป็นเด็กน้อย
คือเด็กสามารถเดินไปวิ่งเล่นได้
นี่
นอนเล่นได้ ปูพรมพับเบาะลงไปอีกดีทุกคน
เบาะที่สามารถทำให้เด็กนั่งเล่นกันมีความสุขพี่ไม่เข้าใจทำไมเด็กเล็กๆเวลามีรถ3ตอนทำไมเขาต้องนั่งแถวหลังสุดอ๋อความเป็นส่วนตัวความเป็นส่วนตัวเปล่า
ก็เขาตัวเล็ก มันก็ private ของเขา
private zone เหรอ
เด็กก็ต้องมี private
นี่นะก็อย่างที่น้องพันบอกมีแถวที่3เบาะครบแล้วคนส่วนใหญ่ก็ต้องการด้วยนะทั้งที่ไม่ใช้แต่ขอให้กูได้มีโอกาสได้แขวน
โอ้ ขอให้มีเบาะแถวที่3ก็โอเคแล้ว
ใช่ ขอให้เห็นว่าถูกแขวนอยู่
เผื่อบางโอกาสไง เผื่อแบบหลานๆมานั่งเงี้ย เพราะเด็กชอบนั่งข้างหลังไม่รู้ทำไม
ใช่ไม่รู้ทำไมหรือบางครั้งไม่นั่งข้างหลังก็อะไรรู้ป่ะก็ขอให้ได้นั่งตรงเนี้ยแล้วก็เล่นพ่อแม่ลูก
ตรงนี้ชอบนั่งนะ
มาเล่นอะไรกันในรถ ใช่ไหมทำไมต้องเล่นพ่อแม่ลูกทุกที่วะพัน
กับเด็กก็เอาเหรอ ไป
ไม่ทำไมต้องเล่นทุกที่
นี่ด้านในก็เปิดตรงนี้ นี่
ใช่ด้านในเปิดตรงนี้ได้ ยังสะอาดอยู่เลย
สะอาดมากคลีนสุดๆไปเลย
เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเช็ดหน่อยเนี่ยโอ้ยไม่เช็ดกันเลยเนี่ย อันนี้เห็นอย่างนี้ก็คือกันสนิมโบราณนะไม่ใช่พ่นสีมานะนี่คือกันสนิมโบราณนี่น็อตไม่มีขยับแล้วเนี่ยเดิม เดิมหมดเลย เดิม พวกนี้เดิมหมดเลยโอ้โหสวยจัดเลย ต้องใช้คำว่าจัดเลยนะ
สวยธรรมดาไม่พอ
สวยจัด เหมือนลุงชอบใช้คำว่าหล่อมากแต่ผมไม่พอใจว่ะผมขอใช้ว่าสวยจัดคลีนสะอาดมินิมอลมากๆนี่ยังอยู่ทรงดีนะเห็นไหม
สวย ทั้งสวยทั้งหล่อ ทรงดีมาก
พันมาดูนี้
แบบ
เนี่ยดู
พอทรงแล้วมันเจอกับสีรถด้วยอ่ะมันเงาอ่ะ
ทรงดีมาก ดูดีๆเห็นปะ
ทำไมต้อง <laughs> ขนาดนั้น
ทรงดีมาก
วัดองศาเหรอ
ล่องเป็นล่อง
สวยอ่ะ
แล้วโป่งไม่มีเบียดนะพัน
เดิมๆเลยไม่ได้ทำสีใหม่เลย
ฝาลมยังบอกเลยว่าเอาไปลองมาจากทางภาคใต้ขับกลับมานะยังบอกว่าขับดี
โอเคไปดูฝั่งนี้นะคะ
นี่ ว้าวมาก
ที่เขี่ยบุหรี่อยู่ครบ
ว้าว ว้าวเวอร์มากอะ แล้วดูเบาะโอ้โห
เบาะก็คือเป็นหนังสลับกับผ้า
คือใครได้ขับเดี๋ยวคงจะมีความสุขมากนะในยุคแบบนี้พัน
ใช่ใช่
จริงๆนะ
ยุคนี้มันต้องอะไรวินเทจ
แล้วมันพร้อมแล้วผมขอร้องเลยอย่าต่อราคาเลยเพราะว่ามันไม่มีอีกแล้วไม่อยากให้ต่อราคาเลยเพราะอย่างน้อยเห็นคุณค่าหน่อยราคาไม่ได้แรงนะถ้าเทียบกับว่าถ้าคุณจะย้อนวัยไปในปี 1992 อะพัน มันย้อนไปไม่ได้แล้วรถที่เพียบพร้อมขนาดนี้สวยขนาดนี้ มันหายากมากแล้วดูเห็นป่ะที่จับแบบเด็กอะแบบเด็กจับเล่นก็ยังมี นี่ เหลือแค่เก็บพวกนี้ออกไป
ช่องแอร์ต่างๆก็คือไม่มีแตกหักเลย
แล้วพี่ชอบเบาะมากเลยนะพี่รู้สึกเบาะกับแผงประตูเขา match เขาเหมาะกันมากเขาทำให้เรานึกถึงสมัยก่อนสมัยตอนพี่ยังเด็กอะ
ยังเด็ก
แล้วต้องขึ้นรถคันนี้เข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์อะ
ไปล่าสัตว์เนี่ยนะ ล่าไหนในกรุงเทพมีล่าสัตว์ด้วยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นเนี่ย
ไป
เป็นการให้ดูที่คุ้มค่ามากนะเดี๋ยวเราให้ดูห้องเครื่องกันดีกว่าพันนี่เครื่องดีเซลเทอร์โบเดิมๆเลย นะ
สภาพที่เห็นว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่ก็คือตรงนี้เลย
ไม่ได้เก็บสีแล้วพอเปิดมาผมเอาเลย
โคตรเดิม อ่า
ไม่สนใจพอเห็นแบบนี้เดิมเห็นปะสองข้างนี้พ่นกันสนิมแบบโบราณนะอย่างเงี้ยพ่นกันสนิมแบบโบราณ
ทุกอย่างต้องมีคำว่าโบราณนะวินเทจ
โบราณ เนี่ยบาลูยังคมอ่ะ มีความคมแบบโบราณ เหมือนจะตลกแต่เป็นเรื่องจริง
ถึงสีจะถลอกบ้างแต่มันก็คม
ต้อง แล้วเนี่ยเห็นปะ รถโบราณเนี่ยเขาดูง่ายมากโอ้ เดิมเดิมเดิม แล้วก็ใครที่กังวล
สติ๊กเกอร์ยังเดิมเลยน่ะ
ใช่ถูกต้อง
มิตซูบิชิ
จนกรอบไปหมดแล้วอ่ะ กรอบอย่างกับข้าวเกรียบเลย ใช่ป่ะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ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  มาลูบมาคำได้นะ โอเคนะครับก็
สวยงามจบครบ
ถือว่าใช้ได้ ราคาอยู่ที่
เอายังอะ
300,000 เท่าไหร่
30,000
7,000 บาทเท่านั้น
เอ
3 ต้นต้นเท่านั้นก็จะได้รถเกียร์ออโต้บวก 4 ดีเซลทรงคลาสสิก
สีก็สวย
ตากลม ไฟท้ายเล็ก คือมันทุกอย่างดูดีเดิมหมดเลยไปครอบครองนะครับแล้วหวังว่า <laughs> จะไม่มีการเอารถมา
ว่า
turn อีกแล้ว ช่วงนี้รถแลกเยอะแต่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหามีก็เอามา
เมื่อวานมีโดเรมอนมา turn ก็ไม่มีปัญหา
อ่ะ
turn กับโนบิตะไปใช่ไหม
ไม่
<laughs> อะไรวะ
เราไม่มีโนบิตะมีแต่ใจแอน
ก็ใจแอนไป สนใจนะ add มาเลยที่
D D 34
@DD34 Line add นะครับ
D D 34
@DD34 หรือถ้าใครอยากลองขับเนี่ยไม่มีปัญหามาที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม
ถนนใหญ่ติดปั๊ม PT
PT หรือว่าใครบอกว่าพี่ครับไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเลยขอดูอย่างเดียวได้ไหม ไม่มีปัญหา
เข้ามาชมได้
มาดูได้ เข้ามาชมได้ขอแค่รักษารถให้ผมด้วยไม่มีปัญหาเลยเต็นท์เราไม่ใช่เต็นท์ยิง
ไม่หยิงไม่หยิง
ใช่ไม่ยิงไม่ทำบุญแต่ทำบาป
เอ้า
สไตล์พวกเราถามว่าขายรถดีได้กำไรแล้วเอาไปไหน
โอเค ไปไหน
หลายๆคนบอกไปทำบุญไม่
ไม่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 
ไปกินบุฟเฟ่ไปปาร์ตี้กันแค่ในเต็นท์
มันก็เพื่อความอยู่ท้องของเด็กๆของเรา
ทำบุญเหรอชีพไม่ทำล้อเล่นก็คือเราก็แบ่งส่วนกันนะฮะว่าใครได้ YouTube ใครได้ Facebook
อ่า yes yes yes
นะครับนั่นแหละคือความสุขของพวกเราดีพรรณรัตน์นะ
อืม ประมาณนี้
ประมาณนี้มีอะไรอยากจะฝากบอกไหม
เท่มากถ้าไม่ได้คันนี้ก็คือรอไปอีกปี2 ปีไม่รู้จะมีหรือเปล่า
จริงเพราะว่าหลังๆรถแบบนี้น้อยมากนะครับเพราะว่าเขาเก็บกันแล้วก็หลายคนไปหาซื้อกันเองหลายคนไม่ยอมขายนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนหน่อยแล้วกัน
จริง อืม ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ